สวัสดีครับ สัมฤทธิ์รักต่างวัยครับผม <laughs> มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนะครับ อาหารมื้อแรกที่อยู่คนเดียวนะครับผม แนวคิดอยาก คิดหาหยังบ่พ้อ นี่ครับ มื้อนี้จัดไป ก้อยดิบนะครับผม ก้อยขม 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 ก้อยขมผักสดนะครับผม ส่งหิวข้าวแต่เว็นให้ผมมื้อนี้ ปาดโธ่ ยาวแท้ ก็อยู่แถวหน้าบ้านแถวยูเทิร์นนะครับ นี่ผักที่มาจากร้านลาบ นอกนั้นเป็นผักจากสวนเฮา นี่ผักกระเดา ผักกระเดาลวก เครื่องในเพิ่นจะมีอย่างเดียวนะครับ คือ 30 กีบ หรือสไบนางนี่แหละ มีอย่างเดียวนะครับ บ่มีตับ บ่มีตับ บ่มีคันแท ผักกระเดาลวก ขมขม คิดบ่ออกซอกบ่พ้อ แนวอยู่แนวกิน <laughs> ก็มีแต่ลาบก้อยนี่ล่ะ ของมัก กินยามใดก็แซ่บ ภูเขางามๆ ภูมิใจ เสียงคนงานก่อสร้างคุยกัน เว้ากันโจ้เจโจ้เจ เสียงดังๆ เสียงโป๊กโป๊กเป๊กเป๊ก เสียงเจียเหล็กเจียหิน จู๊จู๊เจี๊ยดเจี๊ยด กินมาฮอดเพี้ยละ นี่ใบตูม ผักกระโดน อันนี้ผักกระเดาจากสวนเนาะ ผักกระเดาบ่ลวก ลาบ อันนี้เอิ้นลาบนะครับ ลาบดิบขม น้ำจิ้มดีวัว ยอดฮิต เพิ่มความขมจักหน่อย เพิ่นน่ะบักแตง พี่หน่วยหนึ่ง <coughs> มินตาเอามาบ้านหกหน่วยบ่ หกหน่วยหรือเจ็ดหน่วยน่ะ เอาไปหลายกะหนัก กำลังพอกิน ตอนนี้อยู่ในระหว่างเดินทางนะครับ มินตา ของมัก ของมักกินผู้เดียวเขาแซ่บคือเก่า ครับ สะใบายนาง เครื่องใน ใส่คำใหญ่ๆ เลย ใบ ผัก หมากตุ่ม ตุ่มฝรั่งนะครับ หอม งามงาม อันนี้เป็น ผัด หน่อไม้ส้มใส่ สามชั้น มื้อคืน อุ่นอุ่นนะครับ ลูกค้า คอมเมนต์อิหยังมันมาเนาะ ทักแชทมา แต่ว่าดนตรีนี่แหละ เพลง ผู้หญิง มีโอกาส มีโอกาสเด้อว่าซั่นเนี่ย อ๋อเพิ่นว่า เพลงใหม่ มีโอกาสดัง ดีใจที่ว่า เป็นมีผลตอบรับกลับคืนมาในงานของเฮานะครับ ผลตอบรับแล้วก็เพิ่นก็มา เฮ็ดนำตลอดนะครับ เมื่อวานส่งมาสเตอร์เพลงของ แม่ครูหอมหวนหนึ่งเพลง เพลงสมจิตบัวทองหนึ่งเพลง แล้วก็ เฮ็ดสปอตหาเสียงสสนะครับ <coughs> เฮ็ดสปอตหาเสียงสสก็ สี่ตัวนะครับ เอาพอได้ใส่นะครับผม จวด หมักแตงแบบบ่ต้องฝาน บ่ต้องฝานบ่ต้อง ซอยนะครับ สดๆเก็บมาใหม่ๆ กรอบๆ ลาบก้อยนี่มันเป็นของคู่กันกับคนอีสานนะครับ ลาบดิบก้อยดิบ สูตรลาบดิบก้อยดิบ ชื่อของการเอิ้นนะครับ เอิ้น อาหารประเภทนี้ ถ้า ลาบ คือเป็นการฟักนะครับเป็นการฟัก ก็บ่แม่นฟักละเอียดนะครับก็ฟักให้มันเข้าเครื่อง เอิ้นลาบ จะมีเป็นลาบสุกลาบดิบ ลาบส้มนะครับลาบส้มลาบขม แต่ว่าถ้าว่าก้อย สำหรับร้านนี้นะครับถ้าว่าก้อยนี่คือเป็นตอนซอยนะครับซอยเป็นตอนเอิ้นก้อยถ้าลาบนี่ต้องฟักนะครับ เพิ่นเอิ้นแบบนั้นแล้วก็เกือบทั่วไปแล้ววะ แต่ว่า ความรู้สึกหรือว่าความเข้าใจของผมเองก็คือว่า คำว่าลาบ ลาบก็คือลาบสุก คำว่าก้อยก้อยก็คือเป็น ดิบนะครับ อันนี้มันถามว่ามีว่า ก้อยสุกหรือก้อยดิบ <laughs> แม่ค้าก็ความเข้าใจของแม่ค้าก็คนละ ความเข้าใจคือว่าแล้วเนาะ <coughs> ถ้าก้อย คำว่าก้อยก็คือ เป็นการเฮ็ดดิบ ลาบ ดิบลาบสุกอันนั้นก็ยัง ว่าแยกประเภทอยู่ ถ้าก้อยก็มีคือกันล่ะวะ ก้อยสุกเนาะ ก้อยสุกก็คือเป็นถ้าเพิ่นแบ่งประเภทว่า ถ้าก้อยเนี่ย ซอย หรือบ่ฟักเป็นเอิ้นก้อย ก้อยแล้วไปเฮ็ดเป็นสุกก็คือไปคั่ว ไปรวนก่อนค่อยมาปรุงเครื่องเนี่ย เป็นก้อยสุก ถ้าเอิ้นว่าก้อยนะครับ เป็นหวัดหน่อยหนึ่ง อุณหภูมิร้อนขึ้นแล้ว มื้อนี้ ตอนนี้ 31 แล้วครับ 31 องศา ลาบก้อย ลาบก้อย มื้ออื่น มื้ออื่นเป็นวันเกิดเมืองอุดรนะครับ ครบรอบ 133 ปี จะมีจัดงานอยู่ข้างหนองประจักษ์นะครับ ทุกปีก็จะมีพลุ มีการแสดงพลุนะครับ ปีนี้คงจะบ่มีนะครับ ก็คือเป็นงดการแสดงพลุ คือเป็นปีที่ไว้อาลัยนะครับ พันปีหลวง ก็บ่มีการจัดแสดงพลุ แต่ว่างานปกติออกร้านออกหยังก็ยังคงจัดคือเก่าเนาะ บ่แน่นะครับ มื้อแลงเดี๋ยวผมจะไปเบิ่ง แล้วก็ออกไปถ่ายคลิปมาสู่เบิ่ง มาเบิ่ง <coughs> เบิ่งความทรงจำนะครับ ความทรงจำของปีกาย ของเฟซบุ๊กที่เพิ่นจะแจ้ง ความทรงจำ ปีกายนี่ได้ไปเบิ่งอยู่นะครับ จะมีการแสดงน้ำตกนะครับ น้ำตก มีการออกร้าน มีน้ำตก แล้วก็มีพลุนิดหน่อย ของวันที่ 17 แต่วันที่ 18 มีอีกมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะจัด 16 17 18 วันที่ 18 นี่ก็จะมีการลำ แต่เก่านี่จะเป็น 50,000 คนนะครับ ที่กรมหลวงประจักษ์นะครับ ใส่เสื้อสีแสด เสื้อสีดอกจานนะครับ ทั่วทุกอำเภอ ผู้ใดสิมาร่วมก็มาร่วมนะครับ เอาท่ารำไปซ้อม เดี๋ยวกินข้าวแล้วจั่งค่อยสิไปเบิ่งแชทนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ถ่าย ใช้โทรศัพท์ <coughs> เป็นตัวถ่าย เบิ่งบ่ได้ <laughs> ถ้าถ่ายคลิปอยู่ ลินดาก็ทักมานิดนึงเมื่อกี้ บ่รู้ฮอดไสแล้วบุ ฮอดปากลายหรือยังบุ รถออกจากเวียงจันทน์ ขนส่งสายเหนือ เขาแชทมาบอกเวลา 11 โมงนะครับ 11 นาฬิกา 20 นาที ฮอดไชยาก็ค่ำหมดแล้ว เสียงตับ มื้อแลงสิไปหาซื้อของกินกินอยู่ที่งานอุดรนะครับ ที่ข้างหนองประจักษ์ ที่เพิ่นออกร้าน อาจสิหาซื้อกินลูกชิ้น ซื้อนั่นซื้อนี่กินนะครับ ปากเดียวนะครับ อยู่คนเดียวปากเดียว บ่ยาก อยู่คนเดียว หลานก็บ่อยู่ ใบเตยก็กลับไปอยู่นำยายแล้วนะครับ ก็คือบ่อยู่นี่แล้ว ไปอยู่นำยาย มีเหตุผลที่จะต้องไปอยู่กับยายนะครับ ก็ดีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ได้รับความปลอดภัยคือว่าล่ะ ความปลอดภัยไม่เพียงพอ ความรับผิดชอบผู้เป็นพ่อก็บ่เท่าที่ควรนะครับ ก็ว่าบ่ได้นั่นล่ะนะครับผม ความดูแลบ่ได้ทุกอย่างนะครับ เป็นเรื่องการเงินการคำ คือการเงินการคำก็ยังอยู่กับพ่ออย่างเดียวอยู่ตอนนี้นะครับผม เลี้ยงลูกมาเกือบ 40 เลยเด้ เกือบ 40 ปี แต่ว่ารายได้ก็คือว่าการเงินที่ว่าหาเลี้ยงเจ้าของเนี่ยบ่มีนะครับ ยังพอเงินพอใช้คือเก่านะครับ ทุกอย่าง ตั้งแต่แม้กระทั่งว่าเงินเติมน้ำมันรถทุกบาทนั่นน่ะ เอิ้นว่าทุกบาทซะนะครับ แต่ว่ายามเขาหาเงินมาได้บางที 3,000 4,000 อยู่มื้อหนึ่ง แต่ว่าก็ใช้บ่ได้พอมื้อ ใช้บ่ได้พอสองมื้อ ก็มีแนวต้องจ่ายคือว่าล่ะ มันยืมเนาะ บ่มีเงินใช้มันก็ยืม บ่กล้าขอพ่อ มันก็ไปยืมผู้อื่น ขายว่าวมันได้ มันก็ไปใช้หนี้เขา มีรายได้เป็น 3,000 4,000 ก็มาขอพ่อเติมน้ำมันคือเก่าหั่นล่ะ เอาแค่นี้นะครับ คือเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับลูกนะครับ ส่วนผู้หนึ่งก็บ่ได้ยุ่งยากนำนะครับ ถามว่าซอยบ่ ซอยคือกันนะครับ การที่เขา เวลาที่เขาบ่พอก็พ่อต้องเป็นที่ให้ลูกเพิ่งพาได้คือเก่านะครับผม ส่วนเรื่องของเจ้าของจั่งซี้ก็พี่น้องก็เบิ่งไปนะครับ เบิ่งไป ว่าชีวิตของเฮาจะเดินทางไปฮอดมื้อใดจั่งซี้เนาะครับ เอา ได้ส่ำใดก็เอาหั่นละนะครับ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ วันนี้เฮาสามารถที่จะเฮ็ดอิหยังให้มันสิ่งที่ดีๆ ให้แก่ชีวิตของเฮาได้ ผมก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่บ่ดีก็คือเศรษฐกิจนะครับ ยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี การเงินฝืดเคือง ผู้ใดเก่งเขาค่อย อยู่รอดยืนได้ ถ้าผู้ใดอ่อนแอก็พ่ายแพ้ไปนะครับผม แต่ว่าผมจะบ่ยอมที่ว่าจะเอาสิ่งที่บ่ดีเข้ามาเป็นผู้กำหนดชีวิตของผมนะครับ ผมจะอะไรก็จะทำด้วยสตินะครับ ยืนหยัดด้วยสติแล้วก็ความถูกต้องเท่านั้นนะครับผม อ่ะ กินข้าวมื้อนี้นะครับ กับก้อยนะครับ แนวเจ้าของมักนะครับ หิวข้าว ไปส่งมินตามาแล้วก็ อ่ะ ส่งจีง่วงๆ แหน่จักหน่อย ผมก็มางีบหนึ่งนะครับ งีบหนึ่งแล้วก็ต่อสู้ได้นะครับ หลังจากนี้ก็สิเข้าไปเฮ็ดงานเพลงให้เพิ่นนะครับ เฮ็ดงานเพลงต่อนะครับ งานที่เฮาถืกได้รับความไว้วางใจจากนักร้อง ศิลปิน นักร้อง นักแต่ง ที่ส่งงานมาให้เฮาเฮ็ดให้นะครับ ก็จะทำให้มันดีที่สุดทุกๆ งาน ทุกๆ เจ้า ทุกๆ ศิลปินนั่นแหละนะครับผม จั่งค่อยความคืบหน้าของการใช้ชีวิตนะครับ ของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ที่ช่วงที่อยู่คนเดียวในช่วงนี้ ช่วงที่มินตาบ่อยู่ ก็จั่งค่อยเบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็จั่งค่อยติดตามทางช่องมินตราสาวลาวนะครับ มินตราสาวลาว เพิ่นว่าเพิ่นจะถ่ายอีหยังลงแหน่ การใช้ชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตอยู่หม่องนี้กับการใช้ชีวิตอยู่ทางพุ้นเป็นจั่งใด กลับคืนไปหาลูกนะครับ ไปให้ความสุขกับลูก ไปเติมเต็มชีวิตนะครับ ในช่วงที่บ่มีลูกอยู่นำนะครับ ในการที่หย่าร้างกับสามีมากะเข้าปีที่ 4 แล้วล่ะนะครับ ปีที่ 4 มาอยู่กับผมก็ 3 ปีกว่า เกือบจะ 4 แล้วนะครับผม เกือบจะ 4 ปีแล้ว ปีกายก็เมื่อวันที่ 18 นะครับ ครบรอบปีพอดี เมื่อหาลูกนะครับ เพราะว่าอยู่ทางพุ้นจะเป็นช่วงนี้พอดีที่โรงเรียนจะปิดเทอม ปิดน้อยนะครับ ให้นักเรียนหลังจากสอบแล้ว 1 อาทิตย์ แล้วก็จวดต่อนะครับ แล้วก็จะไปปิด 3 เดือนนะครับ ปิด 3 เดือนในช่วงเดือนมิถุนาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คงจะประมาณนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลูกมาอยู่นำทางพี้ล่ะ พอได้หากิน พอได้กินได้เที่ยวนะครับ พาไปหาเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ มีหยังอยากให้เขาอยู่เขากินก็ซื้อมาสู่อยู่สู่กินนะครับ แนวทางพุ้นบ่มีนะครับ บ่เคยเห็นบ่เคยหยังก็สิ เพื่อเป็นการเรียนรู้หั้นล่ะ แต่ว่ากลับไปทางพุ้นก็ มันก็บ่มีอิหยังดอก ลาวก็ไปก็น่าจะ ไปอยู่แค่บ้านนะครับ พ่อแตงโมก็บ่ได้อยู่ในไชยะนะครับ ก็มาอยู่บ้านสามีนะครับ มาอยู่บ้านผัว มาอยู่ไฟอยู่หั่น เพราะว่าออกลูกตั้งแต่วันอังคารนะครับ วันที่ 13 วันอังคารที่ 13 ออกลูก ช่วงนี้ช่วงอยู่กรรม แต่ว่าอยู่กรรมบ้านเพิ่นบ่คืออยู่ บ่แม่นอยู่ไฟนะครับ ก็คือเอิ้นว่าค้ำกรรมบ่ อยู่เพิ่นน่ะ เอิ้นว่าค้ำกรรม ก็มีแต่การอาบน้ำร้อน แช่น้ำร้อนประมาณนั้นล่ะ ของเขาเจ้าเนาะ สิบ่มีการอยู่นอนสะแนนอยู่ไฟ อยู่ต้มน้ำต้มหยัง สะถ่านไฟใส่คือคนสมัยเก่า คือคนลาวหรือว่าคนไทยอีสานเฮาบ่มีนะครับ ก็อยู่จั่งซั้นล่ะ อยู่กับลูกสามคนนั่นล่ะ ก็เบิ่งก่อน ยังอ่านเหตุการณ์บ่ถึกเนาะ จั่งใดค่อยติดตามเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับผมที่ให้กำลังใจพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พร้อมกับทุกคู่ทุกคนนะครับผม ด้วยดีเสมอมา เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แหละนะครับ เหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้แล้ว เฮาต้องสู้กับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเฮา แก้ไขเหตุการณ์ภายหน้า เฉพาะหน้าให้มันได้ สู้กับแต่ละมื้อให้มันได้นะครับ พี่น้องก็สู้ๆ คือกันนะครับผม ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ